ปกติไอเทมของใช้ต่างๆที่ทางผู้พัฒนาเกมสร้างมานั้น ส่วนใหญ่นะครับมันก็มักจะเป็นไอเทมที่เพิ่มประสิทธิภาพให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลือด มานา บางไอเทมนะครับก็จะเพิ่มค่าพลังให้กับเราด้วย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็มีบางไอเทมนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยใส่เข้ามาแกล้งผู้เล่น สร้างมาให้เราหัวร้อนเล่นก็มี โดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับพวกเรา G-Content ก็จะมาพูดถึงไอเทมสุดไร้ประโยชน์ในวิดีโอเกม ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Snowboard Kids กับไอเทม Poverty Board Snowboard Kids เป็นเกมแนวกีฬาสโนว์บอร์ดจากทางผู้พัฒนา Racdim ที่จะให้เรานะครับรับบทเป็นตัวละครต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสโนว์บอร์ด โดยผู้เล่นนะครับจะสามารถเลือกบอร์ดที่มีคุณสมบัติต่างกันเพื่อใช้ในการแข่งได้ อีกทั้งในระหว่างการแข่งนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ไอเทมพิเศษที่ drop อยู่ในสนามก็ได้ เพื่อทำการช่วยตัวเราหรือว่าขัดขวางคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการยิงลูกหินใส่คู่แข่งอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ซึ่งนอกจากไอเทมเหล่านี้ที่เป็นตัวช่วยให้กับผู้เล่นแล้วนั้น ตัวเกมนะครับยังมีไอเทมตัวถ่วงให้กับเราอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือไอเทมอย่าง Poverty Board ซึ่งมันจะเป็นสโนว์บอร์ดชนิดหนึ่งที่เราสามารถเลือกมาขี่ได้ แต่ประเด็นก็คือตัวบอร์ดนี้นะครับมันไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนอกจากการที่มันน่ะจะมาขโมยตังเรา มันจะเป็นกระดานที่ราคาถูกครับ แต่มันจะดูดเงินคุณไปเรื่อยๆ ซึ่งแนะนำก็คือควรหลีกเลี่ยงกับมัน อย่าใช้บอร์ดตัวนี้ The Legend of Zelda Breath of the Wild กับไอเทม Hestu Gift The Legend of Zelda Breath of the Wild เป็นเกมซีรีส์ Action Open World จากทาง Nintendo ที่วางจำหน่ายออกมาในปี 2017 ที่ตัวเกมนี้จะให้เราได้รับบทเป็นเจ้าลิงก์อัศวินหนุ่มที่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล และเขานะครับก็จะต้องไปช่วยเจ้าหญิงเซลดา โดยภายในเกม Breath of the Wild นี้นะครับตัวเกมมีกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เล่นได้ทำและออกสำรวจมากมาย มีการเก็บ achievement เพิ่มพลังตัวละครลงดันเจียน และภายในเกมนี้นะครับก็จะมีไอเทมหนึ่งที่ชื่อว่า Korok Seed ซึ่งตัวเมล็ดนี้นะครับมันจะให้รางวัลแก่เราถ้าหากว่าเราเนี่ยเก็บครบตามจำนวนที่กำหนด ซึ่งถ้าหากว่าเรานะครับเก็บเจ้า Korok Seed จำนวนถึง 900 ชิ้นเมื่อไหร่ และเอาไปให้ NPC อย่าง Hestu ตัว NPC ตัวนั้นนะครับจะทำการมอบของขวัญบางอย่างให้กับเรานั่นก็คือเจ้า Hestu Gift แต่ว่าไอเทมนี้เนี่ยครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากการที่เราเนี่ยครับสามารถที่จะทำให้เจ้า Hestu เนี่ยสามารถเต้นรำให้เราดูได้เท่านั้นเอง การได้ของแค่นี้กับการที่จะต้องเก็บของถึง 900 ชิ้น มันค่อนข้างไม่คุ้มเลยนะ Fallout Tactic Brotherhood of Steel กับไอเทม ชูชัด Fallout Tactic Brotherhood of Steel เป็นเกมแนว Tactical จากทางผู้พัฒนา Microforte ซึ่งตัวเกมเปิดให้บริการมาในปี 2001 ซึ่งตัวเกมเนี่ยครับเป็นเกมจากซีรีส์ Fallout ที่มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างจากเกมภาคปกติโดยสิ้นเชิง ซึ่งภายในเกมนี้เราจะไม่ได้ควบคุมเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่ง แต่ว่าเรานะครับจะต้องควบคุมตัวละครเป็นกลุ่ม ในการออกไปหาทรัพยากรต่างๆ การดำรงชีวิตในโลกหลังสงครามนิวเคลียร์ เราจะสามารถพบเจอกับอาวุธต่างๆ มากมาย หาของมาใช้ได้ แต่ประเด็นมันก็มีอยู่ว่ามันมีไอเทมไอเทมหนึ่งนะครับ เป็นปืนที่ชื่อว่าชูชัด หรือเรียกว่าชูชาติก็ได้เอาซึ่งอาวุธนี้นะครับมันเป็นอาวุธปืนกลหนักที่ถ้าหากว่าคุณเจอมันคุณต้องคิดว่ามันคงเป็นปืนที่โคตรดี น่าจะเอาไว้จัดการศัตรูได้หลายตัวอยู่เลย แต่ประเด็นก็อยู่ที่ว่าไอ้เจ้าปืนนี้นะครับมันเป็นปืนที่ไร้ประโยชน์มากๆ ซึ่งถ้าหากว่าคุณลองหยิบขึ้นมาคุณจะพบว่าไอ้ตัวปืนเนี้ยมันคือปืนห่วยๆชิ้นหนึ่งถ้าหากว่าคุณโชคดีหน่อยนะครับคุณก็อาจจะยิงกระสุนออกมาได้หน้า2นัด แต่ปกติแล้วนะครับมันจะยิงไม่ออกเลย มันคือปืนสุดห่วยของเกมนี้เลยครับ Hotline Miami กับไอเทม The Field Mask Hotline Miami เป็นเกมแนว Top Down Shooter ตัวเกมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนอกจากการที่คุณจะต้องเข้าไปยิงศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ให้หมดเกลี้ยงให้หมด ซึ่งตัวเกมจะต้องอาศัยความแม่นยำรวดเร็วในการกำจัดศัตรูที่วิ่งเข้ามา และตัวเกมก็ต้องใช้ไหวพริบด้วยเพราะว่าตัวคุณนะครับโดนโจมตีเพียงครั้งเดียวก็ตายเหมือนกัน และภายในเกมนี้นะครับก็จะมีให้คุณสามารถเลือกหน้ากากที่มันจะช่วยเพิ่มคุณสมบัติให้ตัวคุณได้ แต่ว่าภายในเกมนี้เนี่ยครับมันก็มีหน้ากากหน้ากากหนึ่งที่เป็นหน้ากากรูปปลาโดยมีชื่อว่า Field Mask ซึ่งมันจะปลดล็อกตอนภารกิจสุดท้ายของเกม และเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะคิดว่าไอ้หน้ากากตัวเนี้ยมันต้องเป็นหน้ากากที่เจ๋งมากๆแน่ๆ แต่สรุปแล้วนะครับหน้ากากตัวนี้ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนอกจากการที่ตัวเกมจะเปลี่ยนบทสนทนาภายในเกมทั้งหมดให้กลายเป็นภาษาฝรั่งเศสแค่นั้น นั่นแหละครับ ความสามารถทั้งหมดของหน้ากากนี้ ถือเป็นอะไรที่ห่วยแตกมากๆเลย Final Fantasy VII Dirge of Cerberus กับไอเทมโปโตอิน Final Fantasy VII Dirge of Cerberus เป็นเกมภาค spin-off ของ Final Fantasy VII ติดตามตัวละครวินเซนต์วาเลนไทน์ตัวละครที่มีปืนสุดเท่คู่ใจ โดยตัวเกมจะเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG ต่อสู้แบบเรียลไทม์แต่แน่นอนครับว่าในเกม Final Fantasy หรือเกมที่มีองค์ประกอบความเป็น RPG หนึ่งในไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ potion ซึ่งมันจะเป็นยาเพิ่มเลือดให้กับตัวละครเรา แต่ประเด็นก็คือว่าในเกม Dirge of Cerberus เนี่ยครับ มันมีน้ำยาเพิ่มเลือดอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโปโตอิน จริงๆ แล้วมันเป็นการสะกดผิดของคำว่า potion เขาสลับจาก IO เป็น OI และประเด็นก็คือว่าไอ้น้ำยาตัวนี้เนี่ยครับมันเพิ่ม HP เพียงแค่ 1 HP เท่านั้น ซึ่งมันเป็นไอเทมที่ช่วยอะไรเราไม่ได้เลย Borderland 3 กับไอเทม The Shotty Borderland 3 เป็นเกมแนว shooter looter ยิงแหลก จากทางผู้พัฒนา Gearbox Software โดยตัวเกมจะนำเสนอเล่นผ่านมุมมองบุคคลที่ 1 ตัวเกมจะให้เราได้ออกไปทำภารกิจต่างๆ ภายในดวงดาว พบเจอกับศัตรูหลากหลายรูปแบบ ผู้เล่นจะต้องใช้ทั้งอาวุธ ทักษะต่างๆ ของตัวละคร ในการต่อสู้กับศัตรูที่ดาหน้าเข้ามา และภายในเกมนี้เนี่ยครับก็จะมี DLC ที่ชื่อว่า Bounty of Blood ที่ผู้เล่นนะครับจะสามารถปลดล็อกอาวุธชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า The Shotty ซึ่งมันจะเป็นปืนลูกซอง ซึ่งปกติเกมลูกซองส่วนใหญ่ของเกม Borderlands เนี่ยมันก็จะเป็นปืนที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าเจ้า Shotty เนี่ยมันเป็นปืนที่มีเอฟเฟกต์หนึ่งที่ค่อนข้างกระจอกงอกง่อยมากๆ ก็คือการที่ตัวปืนมันมีระยะการยิงที่สั้นมากๆ เวลายิงออกไปนะครับกระสุนมันจะตกลงพื้นทันทีทำให้เวลายิงนะครับเราจะต้องทำการเอาปืนไปจูบกับศัตรูเลย คือถ้าจะขนาดนั้นก็ใช้อาวุธระยะประชิดเถอะ Earth Worm Jims 2 กับไอเทม Bubble Gun Earth Worm Jims 2 เป็นเกมแนวแพลตฟอร์ม จากทางผู้พัฒนา Shiny Entertainment วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 1995 จะว่าด้วยเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งนามว่าจิม ที่แฟนสาวของเขานะครับถูกลักพาตัวไปโดยศัตรูคู่แค้นของเขาอย่างไซโคร โดยรูปแบบการเล่นของเกมนะครับก็จะเป็นเกมแนวแพลตฟอร์ม ควบคุมตัวละครจิมกระโดดไปยังพื้นที่ต่างๆในฉาก ใช้อาวุธมากมายในการโจมตีศัตรู โดยจะมีทั้งปืนยิงสายฟ้า ปืนทำลายล้าง แต่ว่าภายในเกมนี้นะครับก็จะมีอาวุธชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Bubble Gun ซึ่งจะปลดล็อกจากการใช้สูตรโกงเท่านั้น ซึ่งหลายๆ คนก็คิดว่าปืนที่ปลดล็อกจากการใช้สูตรโกงเนี่ยมันจะต้องเป็นปืนที่โหดมากๆ แต่เปล่าเลย เพราะว่าเจ้าปืน Bubble Gun นะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างง่อยมากๆ มันเป็นปืนที่ปล่อยฟองสบู่โง่ๆธรรมดาเท่านั้นเอง ไม่สามารถทำอันตรายแก่ใครได้เลย ถือว่าเป็นปืนที่ห่วยที่สุดในเกม ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ